แฟนพันธุ์แท้ช้างนะครับ พลาดไม่ได้ ไอ้ที่บอกว่าช้างรถถังรถถังรถถังชิดซ้ายไปเลย ไอ้นี่มันต้องเป็นช้างอะไรนะช้างเรือดำน้ำเอา <laughs> ใบเนี่ยโอ้โห โคตรสวยหนาคนที่นี้มิสเตอร์ชล <laughs> มีโอกาสมาสวนจ่อยออร์คิดนะครับก็เรียกว่า รู้จักกันก็ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องธรรมดารู้จักกันมานานแล้วนะครับวันนี้ครับความลับของสวนนี้ครับมิสเตอร์ชลจะพาไปชมหลังร้านนะ วันที่ยี่สิบสามที่ถึงเนี้ยยี่สิบสามธันวาที่บางกอกฟลาเวอร์เซ็นเตอร์เนี่ยเขาจะมีการ ประกวดกล้วยไม้เป็นงานปีงานใหญ่ของสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์นะครับแต่ที่มิสเตอร์ชลพามาวันนี้มิสเตอร์ชลจะพาไปดูสองอย่างนะหนึ่งคือพี่เขากำลังเตรียม จะเอาไม้แคทริยานะเข้าประกวด เรียกว่าแคทริยาในเมืองไทยเนี่ยหาสวนไหนสู้สวนนี้ลำบากนะเขาเป็นมืออาชีพทางนี้จริงแต่ที่สำคัญนะพี่เขามีของดีแอบอยู่ แฟนพันธุ์แท้ช้างนะครับ พลาดไม่ได้ ไอ้ที่บอกว่าช้างรถถังรถถังรถถังชิดซ้ายไปเลย ไอ้นี่มันต้องเป็นช้างอะไรนะช้างเรือดำน้ำเอา <laughs> ใบเนี่ยโอ้โห โคตรสวย หนาคนที่ชอบ ช้างสไตล์นี้ มีจำนวนจำกัดครับมิสเตอร์ชลได้รับเกียรติให้ มาจำหน่ายนะเบอร์นี้นี่ เห็นต้นเห็นทรงต้นนี่ก็ ไม่ต้องเห็นดอกแล้ว นะ ตัดสินใจได้เลยสวยจริงๆน่าสะสมมิสเตอร์ชลเห็นแล้วผมน้ำลายไหลนะยังเอาไป ปลูกเลี้ยงเองเลยมิสเตอร์ชลจัดจำหน่ายนะ ในราคาพิเศษนะ โทรเข้ามาเลยศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หก หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไอ้ช้างรถถังที่ว่าเนี่ยไอ้ช้างเรือดำน้ำเลยเอา มันยิ่งกว่ารถถังนะ <laughs> สวยยังไงไปดูกัน <coughs> วันนี้ก็ พามาชมกล้วยไม้สวยๆนะครับของสวน จอยออร์คิดนะครับอันนี้ก็เรียกว่าแอบมา หลังบ้านแหละครับไม้ที่พี่เขารักมากๆนะครับนี่ ก็เตรียมตัวที่จะไป งานปีของบางกอกฟลาเวอร์นะตัวนี้สวยงามมากๆเนี่ยจับซอดช่อจับทรง สุดยอดเลยครับเอาเป็นว่าชมความงามของกล้วยไม้สวยๆกันนะครับวันนี้ มิสเตอร์ชลก็พามาชม เรียกว่า หลังบ้านเลยนะเนี่ยไม้ต้นรักเลยนะ สุดยอดไม้แหละครับวันนี้นี่ ไม้ที่เรียกว่าสวยมากๆนะฮะ ก็เป็น ที่เขาเตรียมตัวนะครับ ที่จะเอาไปเข้าร่วมงานใหญ่ประจำปีที่บางกอกฟลาเวอร์นะครับนี่ เป็นแคทริยานะพี่เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะเรียกว่าเป็นมือโปรในเรื่องของการปลูกเลี้ยงแคทริยาสวยๆเลยนะครับนี่ ก็ วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ ที่จะถึงนี้นะครับก็ที่บางกอกฟลาเวอร์นะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรมไปชมความงามของกล้วยไม้สวยๆแบบนี้นะฮะนี่ ก็ ไปได้เลยนะฮะนี่ สวยงามจริงต้นนี้โอ้โห ออกดอกนี่ไม่ต้องห่วงพรึบพรับไปหมดเลยนะเรียกว่าวันนี้มิสเตอร์ชลนี่แอบมาล้วงความลับก่อนเลยนะพาแฟนๆมาชมกล้วยไม้สวยๆกันนี่ เป็นไงล่ะ สุดยอดครับนี่พี่ก่อนที่จะเข้าการประกวดเนี่ยพี่ก็ต้องเอาลวดเนี่ยมาจัดทรงจัดดอกจัดทรงช่อให้ดีไม่ผิดกติกาครับทุกสวนก็ทำกันแบบนี้ โหนี่ จัดช่อจัดดอกเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย สวยมาก นี่
มันต้องแต่ง
พี่เขาบอกว่ามันต้องแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องหน่อยนะก่อนที่จะไปเข้าประกวดก่อนที่ไปเข้าโชว์เนี่ยเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ย วันนี้นี่พี่เขายกไม้ที่ว่าสวยๆเนี่ยมา จัดทรงช่อทรงดอกนะครับ มาดูต้นนี้ครับที่คิดว่ามันสวยงามจริงๆดูก็คือต้นนี้ครับนี่ มันออกดอกนี่ ดูครับกอเดียวนะครับดูสิ สวยงามมากๆแคทริยากอนี้นะ ก็ หลากหลายสีสันนะ ก็ถือว่าเป็น วันนี้ก็สบายๆแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่า พามาชมหลังบ้านของเซียนกล้วยไม้มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องแคทริยาเนี่ย ก็ต้องเป็นจ่อยออร์คิดนี่แหละครับ สวยงามมากๆวันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกวันนึงครับที่มิตรชนก็สบายๆแหละ นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวยงามจริงๆแคทพวกนี้นะเป็นไม้ขาว ก็ชื่อเสียงเรียงนามนี่ก็ ใครอยากจะรู้รายละเอียดนะฮะมิตรชนก็แนะนำว่า ไปในงานวันประกวดเลยนะฮะ ถือว่าวันนี้ก็ มาแฮปหลังร้าน นี่ครับโหสวยงามจริงๆ ก็นำไปเข้าประกวดร่วมงานประจำปีณบางกอกฟลาเวอร์ของสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ ครับไม้เขียวก็มีนะนี่ไม้เขียว เอ่อใครไม่เคยเห็นไม้แปลกๆสีสันเขียวๆแบบนี้นะนี่ กรีนวิชนะสวยๆเลย <laughs> โอ้โห
ต้องจับระเบียบถ้าไม่จับมันไม่ได้นะ
ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วไปชมช้างพี่เขา นะวันนี้ <laughs> อ้าว
ชมพูใบจริงๆใบใหญ่
ช้างอะไรพี่ช้างชมพู
ชมพู ชมพูอ่อนชมพูชมพูติดเม็ดอ่ะ
เนี่ยนะ โอ้โหสวยจริงๆ ทรงนี่ช้างชมพูนะเนี่ย ดูทรงครับใบใหญ่ปึกปักเลยนะ อันนี้พี่เอามาพามาดูนี่จำหน่ายด้วยไหม
จำนาย
จำหน่ายด้วย อืมจัดไป <laughs> โอ้ใครอยากได้นะมีมีไม่มากนะเนี่ยใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเนี่ยศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หก หนึ่งโทรเข้ามาได้เลย นี่โอ้ต้นสวยมากๆโอ้โห
ตรงไหนต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาบอกไปดูตรงโน้นไอ้ตรงนี้ยังยังแบบ ยังไม่ อลังการแต่ดูแค่ต้นนี้นี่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 คือคือพี่เขาบอกว่า ประมาณว่ายังไม่ที่สุดนะเดี๋ยวไปดูที่สุด ไปดูกัน ใบโอ้โห มโหฬารเลย โอ้โหใครที่ชอบช้างทรงไอ้ประเภทช้างแบบช้างรถถังนะ เขาเรียกช้างรถถังนะ <laughs> ใบโอ้โหนี่เทียบกับฝ่ามือนี่น้องๆฝ่ามือใบสวยงามจริงๆโอ้โห
ใบใหญ่
โอ้ย ดูนี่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 ดูต้นนี้นี่ ได้เห็นดอกยังพี่ สีชมพูนะช้างชมพู โอ้ช้างชมพู
มองมาต้นไหนแบบ
สวยมากนะ
พอข้ามมาไม่เห็น
โอ้โห
แทงใหญ่
แทงดอกมาแล้วนี่
แทงนะครับ
โอเคเลยนี่โอ้โหสวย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 
ไปเต็มเลย
อือทรง <laughs>
เข้มกับ ภูวันเย็นผมเพราะว่าผมใช้เซลล์กันจะอาจจะมีเพี้ยนหน่อย แต่ชมพูแน่
ดูครับ ช้างชมพูสเปคใบแบบนี้หาไม่มีนะในท้องตลาดอ่ะโดยมากจะเป็นพวกช้างอะไรนะเดี๋ยว ที่เห็นเห็นคือพวกช้างเผือกอะใบแบบเนี้ย
เกือบใช่ใช่ใช่
นะ แต่ถ้าสเปคแบบนี้ช้างชมพูผมไม่เคยเห็น นี่ช้างชมพูสเปคแบบนี้เลย
ชมพูวันเย็น
ชมพูบานเย็น ครับวันนี้ สำหรับคนที่ชอบช้างสไตล์แบบใบใหญ่ๆปึ๊กๆทรงแบบออกค่อมนิดๆเนี่ยแบบนี้เลยช้างใบเป็นฝ่ามือแบบนี้นะ หาไม่ได้ครับอันนี้เป็นช้างชมพู ถือว่าวันนี้เปิดกุสวนพี่เขา สุดยอดช้างเลยครับเนี่ย มีจำนวนจำกัดนะ ช้างแบบนี้หาไม่ได้หรอก โดยมากช้างชมพูเนี่ย ทรงเขาจะ เล็กกว่านี้เยอะแต่เบอร์นี้ครับ เอ่อมองมองดูเนี่ย น่าจะเป็นไม้พวก สี่ เอ็น ซะด้วยซ้ำถือว่า สะสมไว้ครับไม้แบบนี้หายากมากๆทรงสวยจริงๆ ไอ้ที่ว่าช้างรถถังรถถังที่ว่าเขาดังๆอ่ะผมว่าลำหักลำโค่น ทรงต้นยังสู้ไอ้เบอร์นี้ไม่ได้นะคนที่ชอบไม้สไตล์แบบนี้ต้องรีบ จองเลยแบบนี้
มีช้างรถถัง
ขนาดไม้รุ่นๆนะเนี่ยดู ดูความหนาของใบเนี่ยมัน สี่ เอ็น ชัดๆนะแล้วก็บึกบักจริงๆนี่แค่รุ่นๆนะ ดูทรงต้นทรงใบทรงดอก ยังไม่เห็นแต่พี่เขาบอกว่า ไม้นะเบอร์นี้เป็นช้างชมพูบานเย็นนะช้างชมพูแล้วทรงแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้นะครับนี่ โอ้ใบนี่เป็นฝ่ามือนะดูคอนี่แน่นปักแบบนี้เลยนะหาไม่ได้จริงๆอ้าวเดี๋ยวไปดูต้นสวยๆกัน ครับ โอ้โหดูครับแทงดอกแล้วด้วยนี่ ถ้าสั่งมาก่อนมิสเตอร์ชลจะคัดไอ้ที่มีดอกให้นะดูนี่ดูต้นนี่ สะใจแล้วครับโอ้โหใบมัน หนา อ้วนอวบใหญ่ ถ้าเป็นคนก็บลักกักนะ สุดยอดไม้แล้วครับนี่ โอ้โหเบอร์นี้ช้างชมพูสเปคแบบนี้สวยๆแบบนี้หาไม่ได้นะครับวันนี้ก็เรียกว่าแอบมาดูกันหลังบ้านเลยนะโอ้โหดูต้นนี้ครับเป็นไม้เมล็ดนะครับแต่ทรงนี่เป็นแนวนี้หมดเลยแต่ดูต้นนี้ครับโอ้โห ปัดโธ ดูครับทรง <laughs> โอ้โหสะใจ นะ สวยๆแบบนี้ ใบแบบนี้ทรงแบบนี้หาไม่ได้จริงๆวันนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสใบเป็นฝ่ามือเลยฮะ โอ้โห สวยๆเลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับพาไปชม หลังร้าน นะครับ พี่ จ่อยนะครับแกเตรียมความพร้อมสำหรับการนำกล้วยไม้ไปเข้าประกวด ก็เป็นไม้ประเภทแคทริยานะครับสายพันธุ์หรือที่เรียกกันว่าสกุลแคทริยานะครับแล้วนอกจากนั้น มิสเตอร์ชลวันนี้ก็ได้พามาชมกล้วยไม้ ที่พี่เขาแอบซ่อนปลูกเลี้ยงเอาไว้เป็น ช้างชมพูสายพันธุ์ดีนะสเปคก็ตามภาพที่เห็นนี่เลยนะครับถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ทรงสวยจริงๆนะครับน่านำไปปลูกไปเลี้ยงกันนะ ดูใบดูอะไรนี่ไม่ต้องห่วงนะแล้วความหนาเนี่ยมองมองดูเหมือนจะเป็น ซี เอ็น ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ กันและกันด้วยนะครับโดยการกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ